ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้เข้ามาอยู่ที่บ้านแพงศรี
ครับผม
เนาะ มาตามตัวเลขเซียนน้อยอันนี้สถานที่ที่เขาอยู่นี่ก็คือ บ้านเซียนน้อยคฤหาสน์หลังใหญ่ของเซียนน้อยเซียนน้อยหลักหยัง
เสียร้อยหลักสิบ
เซียนน้อยหลักสิบงวดวันนึงเป็นไหน
ครับ โอ้ยคักแน่อีหลี
คักแน่
คัก
จัง
จังจนบ่มีหม่องสิจังแล้ว
สองหางแตก
แมนครับ
ว่ามันแตกธรรมดาระเบิด
แมน
โชว์เนี่ยโชว์เนี่ย
แตกแตกคักแตกแน่อีหลีดิ
โชว์เอฟ ซี บ้างเนี่ย สองหางแตกครับนี่ ดี เอ็น เอ ครับพ่อพี่น้องครับ
เราบอกว่างวดนี้สิให้แบบบูบู
ให้แบบบู้เลย
ให้แบบเท่ๆเลยให้จากที่เคยให้สี่หางหาหางบนล่างอ่าอย่างละสามหางจังสิบ่ให้
บ่ บ่ ที่ให้บู้ก็เข้าไปอีก
ที่ให้บูก็เก่า
ขนาดว่างวดนี้เพิ่นว่าให้บู้เลยเด้นี่ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้บู้เด้สองหางแตกนี่
นี่บ่
อ่า
งวดนี้เสี่ยวบูก็เก่า
บู้ก็เก่า
ให้ตัวเดียว
<laughs> อันนี้กับพ่อแน่เนาะ
เออ
เดี๋ยวเจ้าไหนเฮาก็สิไปติดตามเพื่อนทั้งในแต่ว่าถามว่าน่าติดตามบ่เพิ่นให้มั่งแต่ตองวดลางคนลืมข้าว
ครับ ถูกต้อง
โดยเฉพาะผมนี่ลืมข้าวแต่ก่อนหมู่แล้ว
ลืมเลย
ครับผม ให้เรียกว่าสองหางก็คือแปดสามกับศูนย์สาม
แมน
เข้าโป้งเลย
ครับ
เนาะ
เบิ้งเขียนเบิ้งเขียน
อืม
สามหลักหน่วยพะนะ
อ่า
แปดหลักสิบมาซาน
อ่า บ่มีนั่นเลย
บ่มีอย่างอื่นเลยมีเท่านี้
บ่มีให้กลับไปกลับมาเลย
แมน
โอ้คือคักแน่ แต่ว่าคันสิพูดถึงเรื่องเซียนน้อยเนาะเซียนน้อยหลักสิบ
ครับ ครับ
เฮาสิเห็นกันว่า อ่าสองงวดที่ย้อนกลับขึ้นไปอีกประมาณจักวางสี่หางวดนี่แหละสองงวดหลุดเนาะหลุดหลุดต่อกันสองงวด
ครับ แมน รุดต่อกันสองงวด
เนาะ
ครับ
หลังจากนั้นมากก็เลย ผมบ่ได้ติดตามอยู่ช่วงประมาณสองงวดไอ้งวดหนึ่งนี่แหละ
ครับ
หลังจากนั้นมาเข้าอีก แล้วก็เข้าต่อเนื่องกันมาเลยนี่
เข้า แมน
เนาะละงวดก็หลายตัวละงวดก็น้อยตัวอืม
งวด แมนงวดก้อนหน้านี่เก้าซีได้เพิ่นเข้า
เก้าสี่นั่นเห็นบ่
เก้าซีครับ แมน
เจ้าถือกวะ
บ่ถึงแล้วบ่ได้มาเนาะ
เนาะโอ้ยบ่ได้มาเลยบ่ถือก
นี่เด้เพิ่นนั่งอยู่ทั้งข้างนี่พากันได้บ่มันเป็นแสนเพิ่นบ่นะหมู่นี่
บ่ บ่บุ้ยเนาะ แต่ว่าก็ว่าเป็นหยัง แนวทางนี่เฮาเก็บรายละเอียดไว้
ครับ
เฮาแคปจอแคปจอแคปจอไว้
ครับ
แล้วเฮาก็มาอ่าเอามาเป็นแนวทางเอามาเป็นรายละเอียดที่เฮาสิวิเคราะห์กัน
เอามาเปรียบเทียบกันในช่วง
เนาะ
โค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะเอามาผสมกัน
โค้งสุดท้าย บ่แม่นว่าได้แล้วเฮาไปซื้อรถบ่แม่นจังซั่น
แมน ครับ
เฮาต้องวิเคราะห์พินิจพิจารณากันดีๆเนาะแต่ว่าเฮาเว้าโดนโพดแล้วว่าผู้แบตเบิดก็สิเบิดล่ะดิแบต
แน่
เนาะ
ไปทันตัวสั่น
เออไปต้องตัวอ่ะ
ไป
บ่เสียเวลาครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปหาพ่อเสียหน่อยซึ่งเพิ่นเตรียมตัวแล้วท่าแป้งแต่งตัวท่าปากขีดคิ้วไว้แล้วครับ
ครับผม ว่ามันใส่สูตรผลบางวันนี่เห็นไหม
พ่อพี่น้องครับ ใส่สูตรงวดนี้สิให้แบบบูๆครับตามมาครับ เอ็ม ซี ครับ หน้าตา สดๆของพ่อเสียหน่อยนะครับอันนี้ยังบ่ได้แต่งหน้าท่าปากใดๆทั้งสิ้นนะครับหน้าสดๆครับนี่ปกติเราสิขีดคิ้วความย่ำสิบอกนี่ ขีดคิ้วท่าลิปสติกความเออเอามาบัดนี้ขออนุญาตตั้งกล้องจังหน่อยนะครับเด้อ
มามา
เออตั้งกล้องจังหน่อย เป็นไหนมาถือคักถือแน่เถอะเรียกนะ
โอ้ยห้ามมันมันก็ธรรมดาแล้วเนาะเออ
เนาะ โอ้ยคือบูคักแต่เบิ่งด้วยเบิ่งผลงานเจ้าของด้วย บู้พูดแล้ว บอกว่างวดนี้สิให้บู้บู้บู้อีหลี
นี่เนาะ โบโบโบบ่บ่ให้หลายตัวนี่เนาะ
เออ โอ้ยสองตัวแตกมาบ่แม่นธรรมดาเด้ เออ
ไอ้ตัวนั้นบ่เป็นห้าแปดสาม
จะพี่ได้เอาหาอยู่พี่ได้มาใส่
เฮาหา
นั่นน่ะหาอยู่เรื่องๆนะ
กันอยากให้มันถือสาม
พี่
ได้หา
ตัวเออ
พี่พี่
อยากให้ถือสามตัวเอาเอานั่นเลยบัดนี้อยากอยากนั่งข้างจังหน่อยให้นั่งข้างได้เด้อบัดเด้อเพราะว่า
อืมเอาเอา
เออ
มันบ่คักนะเป็นผู้สัมภาษณ์ซื่อๆก็บ่คักต้องอยากนั่งข้างจังหน่อย
เอา ประกบ ประกบ
เพื่อประกบจังหน่อยเพราะว่าได้การแล้วมื้อนี้เนาะ
ประกบ
เอาเห็นไปเห็นชัดเจนดีวะ
ชัดเจนครับชัดเจนเลย
อืม
ชัดเจนดีเนาะเห็นสองคนบ่
จ้า เห็นครับ
ผมนั่งกับทายผมน้ำแนวอย่าทายแต่เสี้ยนน้อยเลย
ครับนั่งอายุครับ
ซุ่มกล้องไปหาแต่เสี้ยนน้อยบ่ทายผมนำมาไหวดิ นี่คือ ตัวจริงเสียงจริงพ่อเซียนน้อยหลัก
สิบ
หลักสิบนะครับเน้นไปที่หลักสิบคันหลักสิบเล่านี่บ่ใครพลาดแต่ว่าบางที่ก็มีหลุดมั่งเนาะ
ครับ
เออ
เป็นธรรมดาเนาะ
แต่ว่าลัง ลังเทียก็ซับไปซับมา เนาะอ่าลังเทียบ่แม่นว่าหลักสิบจะไม่เป็นหลักหน่วยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้ทั้งเบิด
แม่ เออมีเออเออมันเปลี่ยนได้
ครับผมเอาเว้าดังๆนี่เด้อพอเด้อข่อยหูบ่ใครดีเด้อจะว่าข่อยเว้าเสียงดังอ่า
เออเออ
บ้านนี้มี เอฟ ซี โทรหาบ่
มีอยู่
มีอยู่บ่เพิ่นมาขอแนวทาง
เออมีอยู่ เพิ่นก็ว่าโอ้คือแม่นแท้งานงานนี่ว่าซั่นเออมันก็เป็นของธรรมดา
ครับผม
อืมก็มีคนถาม ถึงอยู่ว่า งวดนี้ว่ามันคักเติบอยู่ว่าซั่นว่า
นั่น
อืมจริง
เพิ่นว่าเพิ่นได้บ่ล่ะ
ก็ว่าได้อยู่
เออนั่นใช่แล้วบัดเนาะ
เอองวด ฝันว่าได้ลามกล้วยไปสามตู้แม่นบ่
ครับผม
เอามันบ่เป็นตะลุดบ่ล่ะพี่ว่าซั่น
อ่า
เพราะว่ามันตอกหลักแน่นอยู่นี่ว่าซั่นว่า
โอ้
เบิ่งดีๆแล้วหามันหลักหลุด
ครับ
หามันนั่น ถอนหลักไปว่าซั่น
ถ้าเข้ามันหลุดบ่
หาหลักถอนเองเดี๋ยว
โอ้ค่าเดียหลักสอน
เออเอาบ่เป็นหยัง
กล้วยมันดังแข็งตัวนี้คันเว้าแนวนี้เนาะ
เออ ก็ดีอยู่หรอกมันบ่บ่หลุดเนาะ
ครับผมโอ้มันบ่หลุดก็ถือว่าดี
เออดีอยู่ดีอยู่
ให้ว่าเฮาเข้าต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้ว
เออ
หลังจากที่หลุดไปช่วงนั้นผมจำได้สองงวดติดเนาะ
แม่นอยู่
ผมก็ โอ้ให้ว่าบ่แม่นว่าล่วงแต่ขนน่ะแข้งช่วง
โอ้ยเมียเออ เมียเมียนำผู้เขาเจ้าติดตามเฮาอยู่เมียเมียนำจนว่า
ครับผม
อันถามว่าเป็นหยังคือเป็นเครียดๆแม่นบ่ช่วงนั้นเออนั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
คือว่ามันก็คือนำผู้เพิ่นติดเออคือนำเพิ่น
คิดนะเบิ่น ย่านเพิ่นเสียเงินเสียทอง
ญาติเออญาติเพิ่นเสียเงินแล้วก็เสียกำลังใจเนาะ
โอ้แม่นครับผม
เป็นห่วง เอฟ ซี มาเถอะ
เออ
เป็นห่วง
บัดนี้ว่ามันเข้าจั่งซี้ก็ดีใจนำอยู่
ครับผม
เพิ่นสิน้อยสิหลายก็เรื่องของเพิ่นเนาะ
ว่ามันเปลี่ยนสิได้
นี่เลย
ว่าเพื่อนเฮาให้เลขบ่ว่าสิเปลี่ยนทางช่องมาทายทำเอง
เออเออ
บ่ว่าสิโตอ้ายเองจังซี้
เออ
เวลาเฮาให้เลขเนี่ย เฮาอยากให้ถูกแต่ดิเลขน่ะบ่แม่นว่าสิให้รอคนเสียเงินบ่แม่นจังซั่นเด้
แม่นแม่น บ่บ่บ่
สาเหตุที่มาให้เลขอยากให้เพิ่นได้โชคได้ชัยอยากให้เพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่เด้
แม่นเออแม่นเออเอ
มันเป็นซั่นเด้
อยากให้เพิ่นไปสร้างไปแปลงของเพิ่นเนาะ
แม่นบ่แม่นตังแปลงแต่เพิ่นล่ะ
อืม
หมายถึงว่า อ่า ให้เพิ่นได้มีใช้มีสอยเนาะอยากให้เพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำจังซี่นะ
เออเออเออ เพิ่นอยู่น้องในสองเฮาเนาะ
ครับผมมันเป็นจังซั่น
โอ้ดีดอกเว้ยตามสมชื่อว่าเซียนหลักสิบอยู่แม่นบ่
โอ้โธ
เออ
พุ่นตัวเนาะ
แต่อย่าปล่อยให้มันเสียฉายาของเฮาเนาะ
อืม ครับผม อ่าคาเทีย
ถ้าว่าเพิ่นกวดหาจังซี่ก็พอได้ว่า เออเพิ่นกดเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ก็น่าซั่นก็
ครับผม
เอาเขียนอันนั้นให้นะ
อืม
เข้าใจว่าอัน ช่องมันน่ะ
โอ้ช่องบ่
อืม
โอ้ชื่อช่องนี่ถามผมเลยผมรู้จักทุกช่องอยู่ในนี่
ว่ามันสิลืมมันสิลืมบางเทื่อเฮา
โอ้โอ้ไว้ไว้จะกดเบิ่ง
เออเวลาเขา
เอ้าตกลงให้สัมภาษณ์นี่บ่รู้จักว่าให้สัมภาษณ์ช่องไหนเลยตัวนี้
เออมันมันมันจังไรล่ะว่าลืมแล้วเนาะ
โอ้ย โอ้ข่อยก็อุกอังคือกันล่ะเว้ย
ลืมแล้ว
ถ้าเที่ยเขาเจ้าโทรถามว่าจะไปตามเลขเซียนน้อยได้ช่องไหนบ่เลยบ่รู้เลย
เออ เออ อืมมันสิบ่รู้
เจริญพรตัวนี้
เออเดี๋ยว
โอ
เมื่อนั้นเว้าว่าหยังเว้าว่าโอ้สามมาสามหยังก็ไปวัดเบิดน่ะ
้ สามมาห่วย
อืมบนสี่มาดิจี
เออสามมาคักๆเด้
โอ้เดี๋ยวพอดีเลขออกปั๊บขึ้นพ่อโอ้ย
สามมาห่วย
สามมาอีกดิ
อืมสามมาเนี่ยยังว่านี่เด้นี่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 เห็นบ่นี่
อืม
จังว่านี่ สามมามันบ่
อืม
ผมจังว่าผมเว้าว่าผมยกตัวอย่างว่าผม ย่ำไปวัดไปว่านี่
อืม
บ่แม่นแต่มั่นใจแต่เจ้า
เออ
พระก็ยังมั่นใจเลยเนาะว่าแต่ นั้นนาเขาวัดนี่สามมาสามมาหรือสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
เออเออ
เพิ่นมั่นใจคักเติบดิสามมางวดนี้ก็ได้
โอ้ย ว่าออกปั๊บขึ้นพ่อเลย
อืม อืมเรียนจัน เนาะเอาบัดนี้ในส่วนงวดนี้ดิบัดนี้ไอ้
เอองวดนี้ก็
งวดนี้นี่ได้ไปเด้เฮ็ดไว้ไปหรือผมมาจ่อมือโพดบ่
ก็มี ก็มี เนี่ยเล็กน้อย
นะ
เล็กน้อยก็สิพ่อค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืมพิจารณาไปเรื่อยเดี๋ยวนี้ยังสรุปบ่ทันได้
เอา
เออสรุปบ่ทันได้เพราะว่าเฮาก็มือมัน อัน คนมาซื้อของจังเทื่อก็มือเพิ่นเมาเพิ่นหยังหยังก็บ่มีอารมณ์บ่มีจังหวะสิเฮ็ดนะ
บ่ โอ้ไผว่ายังบ่มีสมาธิที่สิเฮ็ดจักผู้เมาแน่จักผู้มากินเหล้าเมายาอยู่แนวเปิดร้านขายของนำเนาะ
อืมเออสมาธิ เออ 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 เออบึดเดียวก็
ทั้งเจ้าของเมาแน่ซั่นบ่หรือจังได
เออก็สิ เมาน้ำเพิ่นแน่ตัว
โอ้เออนั่นเห็นบ่ เออ เออ
เพิ่นก็ว่าเอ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 าพี่เอาจังกังเอาไปมาก็
อืม
ถ้าที่เขาไปเขียนก็ลืมไปเอามือใหม่ก็มีที่บ่ทันได้หมดเวลาง่ายดอกว่าซั่นดอก
อืม เออเออก็บ่เป็นหยัง
อืม
เอาความหมายโอ้ยพ่อบ่เอาดอกกันค่าข้ามหมากลัดแล้วมันบ่ทานี่แนวเนาะเออ
เออ เออสิบ่เมาบ่ติ
อืม
ว่านก็เห็นนี่ว่าน ว่านก็โอ้ยอยากเอาแต่ว่าซั่นมือได้ไปฮอดเขาแล้วหั่น
บ่อืม
เอาคือวางซั่นคือฮอดพี่แล้วมือซั่น เขาบอกร้อยนี่นะ
อ่าพอกินข้าวแซ่บเขาเอิ้นว่าเป็นกระสายเนาะ
เออเอออืมอืมกินพอได้ว่าม่วนน้ำหมู
เออ ครับผม
บ่ได้กินให้เสียคนดอก
ครับผม
กิน
ก็มีมีแน่น้ำย่ำมีหมู่มีพวกเข้ามาเนาะพอเนาะ
เออ เออคันเฮาบ่กินกันหมู่ก็บ่นั่งซุ่มแซวเฮาเนาะ
อืมบัดนี้เริ่มเอิ้นพ่อเลยที่บ่ได้ตัวเลข
นั่ง อืม
บางนึงเอิ้นอ้ายอยู่
เออ
เออ
เอางวดนี้เฮ็ดจังไดบุติ
ไว้ ผมยังมั่นใจว่าเลขอ้ายสิเข้าอีกอยู่
เออเออ
เพราะว่ามันเข้าต่องวดกันมาตลอดจังว่าที่ที่กิ่งแล้วเนี่ยเฮาต้องมาล่อกันช่วงมันหลุดสองงวดแต่มันค่อยมาเตือนมันบ่เหรอ
เขา มันเบิ่งมาเบิ่งแล้วมันเข้า
คือบอก
เข้ามาจังหวัดสี่เก้า
ครับ
เอามันมาแนวทางเก่าเฮ็ดออกมาเฮ็ดออกมาเอามาทางเก่าตัวนี้
ครับ
ยิ่งเข้าไปได้สามแปดสาม แปดสาม
อืม
เฮ็ด
เอาจี้
เดี๋ยวนี้มองมองไปแล้ว
ครับ
สิมาอีกสูตรเก่า
มาอีกสูตรเก่าอีกเอ้า
มาอีกสูตรเก่า
เข้าทางตัวนี่
แล้วเขาทาง
งวดนี้สิปล่อยตัวเดียวเลย
วันนี้ว่าสิบ่หลายตัวสิเอาแบบนี่แหละคือแปดสามกับศูนย์สามนี่
โอ้ที่เอาแบบจังซี่
เอาเอาแบบบูบูของเสียคือเก่าอีก
เออบ่ เออเอาแบบ
โอ้ที่ที่ให้สองหางแตก
อืม
ไปว่ามันหลายตัวพวดไอ้ปล่อยเทียละเครื่องตัวซะเปียง
มันถึงตัวมันสิบ่หายากว่าแปดเป็นสามหรือสามเป็นแปดเนาะ
เออเออ อันตัว
เออ
เออ
อืม
งวดบางหนึ่งปล่อยแปดสามกับศูนย์สาม
อืม
เอฟ ซี โทรมาได้เลขออกป้าเทียนหน่อยหลักสิบมาเข่าค่าเขาเนี่ยแถวเลขนะว่าซั่นต้าวไปตามเด้อว่าซั่น
อืมอืม อืมอืม
ตามกะที่เฮ็ดจังไหนฟ้าวมาตามเพิ่นบ่ทันได้เลขที่ข่อยเฮ็ดจังไหนซั่นดอก
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้จังไรแล้วเนาะแม่นบ่มันมาจอดเนาะ
ครับผม อืม บ่บ่พอสิมีเลขวงเลขวิ่งให้จังหน่อยบ่อ้าย
อีกจัก จัก ที่พอมีอยู่ก็ค่อยให้
เนาะ
คิด หาตัวคู่ตัวหยังไว้ให้อยู่ดอกแต่ว่าสิให้ได้วิ่งไปก่อน
ครับ
เออจักตัวจักไรนี่ละ
ครับ
ก็เลยไปหาเพิ่นมีตัวจับก็จับไว้ท่าเนาะ
เนี่ย
อืมแต่ว่าตัวนี้ตัววิ่งสิให้ไว้ให้อยู่
เอาเขียนมาเบิ่งดูบัดนี้เด้อข่อยสิมีแนวถามอยู่เด้อท้ายคลิปหลังจากที่ให้เลขวิ่งมาแล้ว
อืม เออเออ อืม
อ่ามีแนวที่ถามอยู่ท้ายคลิปตัวใดไอ้ลองวางดู
อืม คิดว่ามันสิเป็น
อย่าว่าคิดเถาะได้ในรถแน่เถาะอืม
ว่าเออเอามาได้โดนเนาะ
อืม
เออเอาได้รถได้รถ
ได้ว่าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดบางวดนี่
เออเจ็ด
นั่น
คิดว่านี่แหม
เออ เอามันได้คิด
หลัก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 สิบบอกครับเพื่อตัววิ่งซื้อๆ
เออสิเป็นตัววิ่งไว้ให้ก่อน
โอ้ยังบ่ทันฟันหลักเนาะ
เออบ่คันฟันหลักเป็นลูกวิ่งไว้ให้
โอ
เอา
้ มีเลขสไนอยู่นี่นี่ข่อยว่าเดี๋ยวนี้ว่า
อืมเออมี
ได้แล้วดิเลขของเลขคำนวณคำนวณโลดดิ
มัน อืม
แต่ว่ามีเลขสไนแม่นจังไดท่านอยากบอกหรือจังไดหรือถ้าฝันประกอบอยู่กับบ่จัก
อืม เอาฝันน้ำเนี่ย
อ่า
เออย้ำว่ามันเกี่ยวกับฝันน้ำ
อืม ครับ
ก็คือจังคือจังงามอยู่หั่นเนาะ
ครับผมอุ้ย
ฝันว่าได้ผูกกล้วยไปสามตัว
ครับผม คันว่าเพิ่นได้ฝันเนี่ยเนาะคันพอพอเสี้ยนน้อยเนี่ย
เออ
กลายเป็นอีกผู้หนึงที่ฝันนี่ให้ว่าบ่ธรรมดาค่ะได้ฝันจำได้ว่างวดรถจำล้อวาน
แม่น
เนี่ย
จับว่าง
เออ
อุ้ยฝันว่าซั่นดอก
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมเอาสองอันนี้มาประกอบกันแต่งวดนี้ให้เจ็ดตัวเดียวไว้
อืม เจ็ดตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวกัน
อืม ตกลงเป็นสัมภาษณ์ข่อยหรือเขาเป็นข่อยสัมภาษณ์เจ้าข่อยคือเว้าหลายแต่มื้อนี้จังได เนาะเอาเอามาโชว์แหน่เอามาโชว์แหน่
เออ
เออเอานี่เจ็ดให้มาตัวเดียวสองอันเจ็ดเนาะ
เจ็ดเออเจ็ด
ฟันบ่นี่ฟันเจ็ดนี่ฟันไป
ฟัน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 
ฟันมากก่อนเลย
บ้านเจ็ดเอา
เจ็ดฟันเจ็ดไปให้
โอ้
กาว่าประมาณกลางประมาณใกล้ๆมือ เนาะ
เนี่ย
ก็จะเพิ่มเขาอีก
เนี่ย
ได้ เออ
ไฟย่างขามไปทั้งคุณ ไฟย่างขามไปบ้านเสี้ยนน้อยพารวยฟังคุณก็คือว่า เซียนน้อยพารวยมาได้สองตัวไปแล้วสั่น
เออเออเพิ่นก็มาไปแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกไผดอกที่ฟังเสียง
แม่นบ่
เออ
โอ้โอ้คือเป็นเซียนเลขน้ำกันมา
อืมอืม
มานั่นน้ำกันนี่สิมาปรึกษาเรื่องเลขกันนี่สิ
อืม เออศึกษากันเกี่ยวตัวใดเข้าตัวใดจังซี่นะ
บ่
เออเพิ่นก็ว่าเอาสั้นเอาตัวนี้ใส่ซะว่าซั่นนะ
โอ้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เออเปลี่ยนความเห็นเห็นกัน
แต่ว่าอันสมมุตินี่ถือให้นิ่งๆจักหน่อยนะหน่อยเด้อพอ
อ่า ไล่ตายอย่าหักเด้อครับผู้เบิ่งครับ
ไล่ตา
เนาะ
โอ้ก็คือว่าเซียนหน่อยเพิ่นมาปรึกษาน้ำกัน
อืมอืม
เป็น
มา
อืม
เซียนคำนวณน้ำกัน
ปรึกษาเป็นเซียนคำนวณกับมีการแลกเปลี่ยนกันเด้
เฮียนอยู่ตรงข้ามกัน
นั่นเด้เฮียนเพิ่นอยู่ฟังพุ่น
โอ้
วันหนึ่งผมพอดีแวะมาหาเซียนหน่อยก็เลยแวะไปหัน
ครับ
เออเออตรงข้ามกันข้างรถ
เฮียนน้อยหลักหน่วยเด้
ตรงข้ามกัน
อันนี้
อืม
ผู้หญิงเด้หลักหน่วยผู้ชายหลักสิบนะ
อืมอืม
เออ
มันก็คุยกันได้ตัว
เซียนน้อยเนี่ยเซียนน้อยพารวยนี่เป็นเซียนหลักหน่วย
เออ เออเจ๊หน่อยหลักสิบเนาะเจ๊หน่อยพารวย
เนาะแต่ว่า เซียนน้อยพารวยนี่เป็นหลักหน่วย
เออเออ
เออแต่ว่าพอเซียนน้อยเนี่ยเป็นเซียนน้อยหลักสิบอันนี้
อืม
หลักสิบหลักหน่วยเพิ่นก็เลยมาเว้ากัน
เออเออเอาตัวเล็ก
ครับ
แต่ว่าผมคาดการณ์ว่าได้ตัวจับคู่แล้วล่ะแต่ว่าบัดนี้เฮาคอยสิไปสัมภาษณ์เซียนน้อยอีกทีนึงว่าว่าชัดเจนส่ำใดเนาะในส่วนตัวเลขก็ได้ว่าเพิ่นแลกเปลี่ยนความคิดกันจังได
ครับ
อืม
เนาะ เอ้าจังไดก็ได้เจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ อืม
วิ่งเจ็ดคือให้ว่าตัวนี้คือฟันแล้วฟันเจ็ด
ฟันเจ็ดล่ะ
เออ
ครับผม พอเส้นหน่อยหลักสิบนี่ฟันเจ็ดแล้ว
กินข้าวไปละไอ้
โอ้ยเขาขึ้นกับสวยกูสิง่ายนี่บ่ายสี่โมงกว่านี้
บ่ อุ้ยสร้างมาแต่สันข้าวคาบเดียววะไอ้
จับ ก็เขาบอกไปบวชตัวนี้
บ่น่ะเห็นบ่
ไปบวชเจ้าซั่นแจ้งเจ้าสิบอกเลขถึกแม่นก็นี่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยมันอ่านหนังสือบ่ได้เด้ว่าซั่นดอก
บ่
แม่นบ่
โอ้ย
อ่านหนังสือมวยอ่านบ่ได้โอ้อ่านหนังสือธรรมดาเฮาอ่านได้
สิมาท้องข้องใส่จังไดติ
แต่เอาทั้งคำมันก็แล้วล้นนะ
บ่
จับตัวใดไม่หันทั้งไตก็มีทั้งเครื่องก็มีปนกัน
ไม่หันน่ะ
อือ
เทิงจุดไว้กับปานนั้น
โอ้อ่านบ่ได้อ่านบ่ได้เว้าก็อนุญาตก็บ่ได้บ่ได้บวชมันได้อ่านบ่ได้ แต่ว่าอ่านหนังสือเฮาจังซี่เฮาเรียนมาภาษาโรงเรียนเฮานี่บ่
เอ้า มามาเลย
เออได้
อืม อ๋องการความหมายมันมี อันนั้นอยู่มันมีแปลอยู่มันมีแปลเป็นภาษาไทยอยู่มีแปลฮอดเป็นภาษาอังกฤษพุ่น
อืม อืม
ฮะก็ชัดเจนเนาะ
ครับผม
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนอ่าพ่อเซียนน้อยหลักสิบซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์ต่ออ่าของเซียนน้อยหลักหน่วยเนาะ
ครับ
อ่าว่าเพิ่นได้ตัวใดมาแล้วให้ติดตามไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าบ่ว่าสิเป็นในส่วนของอ่า ตัวเลขทุกสำนักที่แอดที่ ไปต่อจากนี้จนฮอดมือออกกูละสิมีมาฝากต้อนกันทั้งที่ตลอด อ่าแต่ว่าหลังจาก เลาะมือสุดท้ายเขาสิมีกันมาวิเคราะห์กัน อ่าเอาจับหลายสำนักมา ชนกัน แล้วว่ามันมีความเปลี่ยนไปได้ว่าสิเป็นเลขตัวเลขตัวใดจังซี่นะแต่ว่าเมื่อใดที่ให้มาอีกก็ไอ้
ครับ
ก็ประมาณจากวันที่ มื้อนี้วันที่หยัง
วันนี้สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดแปดประมาณยี่สิบก็ได้
ประมาณยี่สิบเนาะไอ้เนาะ
อืมประมาณยี่สิบ
วันที่ยี่สิบเนาะ
เออประมาณยี่สิบ
อืม ครับผม
ยี่สิบก็คือสิง่ายกับยากก็สิพัฒนาซอยกันอยู่ดอก
ครับผมครับเช่าขายรถนะ
อืมเช่าขายรถมา
เมื่อเออเช่าเช่าขาย ของกับเช่าขายสักกัน
อืม
เพราะว่า YouTube สิมาได้เด้สิมาทายถ้ำสิเอาเลขให้ YouTube ก็น่าปิดร้านว่าซั่นเด้อ
เออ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 
อ่ะ
บางแต่ไหนเลย
ครับผม
เฮ็ดน้องใหม่ไปนะติ
เอาครับบัดวันนี้ ทีมท้ายไว้นี่ผมสิขออนุญาตลงเบอร์เจ้าในช่องได้บ่
ก็สิได้อยู่ติบ่มีสิแพงหรอกที่เบอร์
เนาะ เออลงลงเบอร์ไว้คาเทียผู้ใดข้าเจ้าได้โชคได้ชัยนำคาเทียข้าเจ้าว่าพ่อเอาไปกินกาแฟได้ห้าบาทสิบบาทแม่นบ่ล่ะ
อ่า เออเออแม่นแม่นแม่น
เออ
เออก็พอได้
คาเทียข้าเจ้าโทรติดต่อได้โดยตรง
เออ แม่นตา
นะแต่ว่าข่อยคิดว่าเจ้าได้จับคู่ไว้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าเจ้ายังบ่บอก
เออ
ข่อยคิดว่านี่นี่
เอา
ก็สิมีในใจแน่แล้วล่ะแต่ว่าสิยังบ่บอก เออคันถามบ่ปางที่แม่นน่ะนี่หังบ่อยากบอกหมู่นี่เดี๋ยวนี้
เออ
อ่ะโทรถามเอาเด้อโทรถามเอาเนาะ
เออโทษก็ได้โทษก็ได้เออ
เออให้โทรถามเอาแต่ผู้ใด ผู้ใดสิให้ค่า อ่ากาแฟจังสิค่อยโทรถามสมองจังได
ก็สิเป็นทางนั้นล่ะ
ว้า
เออ
เออเอาเอาเอาเว้าหยอกอ้ายใส่สิดอกเอาเอาขอบคุณหลายๆครับ
อ่าครับ
อ้ายครับสวัสดีครับ